ถ้าธรรมดา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่องฮาร์ทบีทลำเพลินนะครับมื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศหลังเวทีนะครับน้องนางหางเครื่องเฮากำลัง แต่งตัวแต่งหน้าแต่งเอยนะครับพี่น้องนะ ครับ
แล้วแล้วมานี่
อ้าวนั่งอยู่นี่บ่เนี่ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ นำหาวสารนึกว่านางอยู่ทางใด
สาบาน สาบานเมื่อกี้มึงบอกแล้วกันเมื่อกี้มึงได้รับบอกกันอยู่เมื่อกี้นี่ เอาแต่มาแต่ไหนมึงตัว
เออเอาไหม
มึงตัวคนเมืองบ่
เออ
มึงตัวคนเมืองนั่นนี่ มึงสิมาบอกว่าโอ๊ยน้ามาแต่มึงนั่งอยู่เมื่อกี้นี่เนี่ย แต่แต่หามึงแล้วมึงกินเขากับกินเขาน้ำกัน
ตั้งสติก่อนแม่ ไอ้อึ้งไม่นั่งหามาสัก
มึงนั่งกินเขาแต่ว่าตรงตากันนี่แหละมึงสิมาบอกมึงน้ำหาอีหยัง
เคลียร์ก่อน ตั้งแต่มือปวดวง
อีหยัง
นั่งอยู่น้ำกันนี่
เอาบ่
โอ้ยกูเหนื่อย
โอ้ยหัวแตก
นำหาวสารเนาะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเออน้ำหาบอก
เอาใหม่เอาใหม่ตกใจตก
เพิ่งเจอกัน
ตกใจกล่องไหมหันหน้าไม่เห็นกล่องนะ
เอาไปเอาไปเอาไปเริ่มไหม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 นั่งแล้วเริ่มไหมนั่ง
จ้า
อ้าว
ไหมเปิดคลิปไหม
โน
อยากมึงทำถาม
อ่ะนั่งคนเดียว
โอ้ย
บอกเอาไหมทำถามมึงกับทุกอีนี่นั่งก่อนกำกับเองห้าสี่สามสองสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ครับพาเบิ่งน้องนางหางเครื่องกำลังแต่งหน้าอ้าว
ว้าว สวัสดีค่ะอุ้ยหนูว่าอยู่ที่ฮันบีดแล้วนางใส เออพอเห็นตั้งโดนเนาะค่ะพี่น้อ่ง
เออแม เพิ่งเพิ่งได้ถ่ายคลิปเพิ่งได้เห็นหน้าเห็นตากันเนาะ
ค่ะหนูว่าพี่ฮันบีดแล้วไปนั่งใสสะดอก
แม่
แล้วนั่งเต้นบ่ปีนี้ค่ะเออ
ทั้งรถบัสก็บ่ค่อยเห็น
หนูว่าน้ำหาหนูอยู่บ่พี่
<laughs> จ้า
โอ้ยกับน้ำหาหนูตั้งโดนสิ
นำหา ว่าสิถ่ายคลิปอะไรก็บ่บ่เห็นได้ถามเขามาเรื่อยๆแม่นนั่งนั่งอยู่นี่
จ้า จ้านี่นะ หนูก็นั่งอยู่นี่นะจ้าหนูก็ว่าอยู่พี่ฮันบีดไปใส่น้ำหาอยู่จ้าน้ำหาพี่ฮันก็ว่าแม่นเรานั่งเต้นดักเรานั่งเต้นได้พี่ฮันบีด
กูเมื่อย
อ่า
ก็ได้
นั่งลอกจ้าปีนี้
จ้าโอ้จ้าจ้าหนูละว่าเนาะหากันตั้งโดน
มึง มึง มึงยอมแพ้อีเซอี
เออ
พบบอกคนหนึ่งทักมาพี่ครับเมื่อคืนพี่ผมผมไปดูพี่มาแต่ผมไม่เจอพี่เลย
เออ
ผมไม่เข้าไปหาพี่ผมไม่รู้ว่าพี่อยู่เต็นท์ไหนมานะกูเลยถามว่าเมื่อคืนไปดูที่ไหนไปดูที่นครพนมมาไปดูคณะอะไรศิลปินภูไทยพี่อยู่สาวน้อยจ้า แล้วผมขอโทษนะครับ มาอยู่พี่ละบอกแต่เหอะ
โอ้แม่เครียด เครียดเครียดเครียดแม่
แต่กูว่าแต่ไหนกูก็ซาดีใจก็เลยเลยเอ๊ะมันคือกูคือว่ามีงานปะ ไปแล้วไปแล้ว
แต่ว่ากล้องสว่างมากเลยนะ
ไปบอก
ฮะบอ เมื่อยเลิก น้องเชียงไฮ้นะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวนะ ว่าไม่อินโดแล้วนะ ว่าไม่อินโดแล้วนะ
สวยมากนะคะ อันนี้กระเทยคนเดียว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เออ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  ดูการแต่งหน้าของน้องนะคะ
อุ้ย
สวยมาก
กินเต็มอีกงานของต้องสำอางมันอีหมู
กลัวเหรอแดงเด้อ
เราไม่ได้พูดตาเหลื่อมๆในซูมือนี่ อ่าใส่ เบิ่งตา
มันได้ถิ่นแค่ปลาแล้วมีแต่คนตาเหลี่ยมบ่แม่นไม่มีหอย
มันพากันไปนอนอยู่ไก่เหล่าไก่บ่ มีแต่พูดตาเหลือมๆมันพากันไปนอนอยู่ไต่เหล่าไก่มาบ่นี่
เออน่ะย่างไม่แบบเออเออน่ะย่างกลับกันโอ๊ย เธอ ห้อยสิ
หวานก็ว่าหายเองหวาน
ห้อยกูแน่ ทำไมหากินซอยกูแน่
เตรียมชุดเตรียมอุปกรณ์นะครับคือมาแต่งงานแล้ว
คิดดิคิด
ด้านนี้นะคะ ไปแอนกำลังทานข้าวอยู่นะคะ ได้อะไรทานนะคะ
ข้าวขาหมูค่ะแต่เต้แม่ค่ะใบน้ำจิ้มค่ะ
เอ้า
ศูนย์
ตาเหลือมอีกแล้ว มื้อนี้ไตรอบไม่คนตาเหลือมเพราะมื้อนี้ไปนอน ไก่เหล่าไก่แม่นบ่
แม่
บอกค่ะน้องไก่เมม
แต่แม่
<laughs> คือมีหมัด
หมาหลาย
มาละ
นี่นะคะ ตอนนี้กำลังสีดดากอยู่ค่ะ ทำการผ่าตัด
กูลองคนติดเกตอยู่เกตตา ถ้าติดหลายๆมันก็คือไม่ใช่แด่เด้
<laughs>
แยงมันนั่น
โอ๊ย ไปนอนอยู่เหล่าไก่แม่นวะ
เป็นนอนมาหันนี้ ก็ว่าเดี๋ยว ปอดใส่ว่าตีเพลายก็ไม่ใช่เดช แดงงวกไปทางหลังดูป่ะนี่ งวกหาย
เห็นแล้ว
ทางหลัง
เห็นแล้ว
ยิ่งกว่าไม่ใช่เดชอีกป่ะนี่
อันนี้แผ่น
ถมคักถมแน่แต่เพชรนั่นเด
แผ่นซีดี
กระซามบ้านเฮารวยพอกับแม่เฮารวย
เออเออเออ
เอากระสือมาถมดิ โอ้ยนั่นมึงไหนคือไม่ใช่อันลุย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ตาเหลื่อมอีนี่ตาเหลื่อมอีกแล้ว
สามเมตรจ้า สามกะรัต
มันสิยอม
คนติดตาเหลี่ยมแปลกๆไปเบิ้งหลอกสามเด้อเสือเลย
นี่ปะ กูเห็นแล้วกูไปแล้วกูไปกันกูไปกัดมาแล้วว่าไงดี
บอก
อันนี้เต้นใครเอ่ย ไก่
มือตื่นไหนยังมา
แต่ก่อ
มาสับ พายางอ่อนทั่วก่อนนะคะพี่น้อง ทราบเบิ่งเป็นผู้ใด เป็นผู้ใดจากมัน อ้าวน้ำหาบักโดนหนึ่ง
ไหนล่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับมาทำหาอีหยังตายจ้า กลางเต็นท์กับไปผู้หนีกลางสิมาทำหาทาง จะเป็นตัวว่าบางกลุ่มให้ จะเด้อ
แบบมัน
แบบมันแบบซับแบบฟ้าวแบบเร่ง
จะใส่ขึ้นนี่ตีเนี่ย
ใช่แล้วแล้วล่ะเหลือข้างหลังหน่อยเดียว แขนแล้ว
เอากาวหยอดลงแล้วก็วานเลย
เออเลิศ เฮ็ดดี ใครโยว่าเป็นตะฝนตกดอก
ไม่ตกวันนี้น่ะ
วันนี้สบายหรือครับที่อยู่ ตกมาเลย เอานี่
อ่านในคอมเมนต์นั่น
ฮะ ไลฟ์สดหรือเฮ็ดคลิปหั่น
เขา เฮ็ดคลิป ในรอบหลายเดือน
ที่
ที่ลงคลิป นี้ก่อน
ว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เราได้เฮ็ดหัวจะเฮ็ดคลิปอีกแต่นี่จักมือเราจะเฮ็ดนี่
อืม เป็นเดือน
เดือน
แรมเดือน
แรมเดือนกินข้าวหรือยัง
กินแล้วค่ะกับปีกไก่
กินแกงอันนั้นของแม่หนุ่ยแซ่บแซ่บแกงอัน
แกงหน่อไม้
หน่อไม้ใส่อันนั่นหน่อไม้สด
เอาสรุปเป็นหน่อไม้ส้มแม่นบ่
ใช่แล้ว
เพราะว่าอยู่มันคือส้ม
เอา <laughs> มันเป็นแกงหน่อ
<laughs> นึกว่าหน่อไม้สด
บอยแกงหน่อไม้ส้มเนาะหน่อไม้สดมันต้องเป็นแกงอันใส่ปลาร้าใส่หยังไปตัวเนาะ เราจะได้รำกี่ทุ่มเนี่ย
สองทุ่มครึ่งเขาจะเริ่ม รำก่อน
ให้เจ้าภาพอันนี้ไหม รำก่อนกี่ฉาก
สองฉาก
สองแล้วก็
สองหรือหนึ่งบุ
เจ้าภาพเหรอ
จักสองหรือหนึ่งเขาบ่ได้บอกว่าจักฉาก
ป้าเจ้าคือร้องเพลงม่วนแท้พี่วัด
เอานี่ ฉีดยาอีกเลย
อยู่นำกันมาบักโดนหัวตะลุนี่ล่ะ
อ้าวคือบ่ได้ใส่อีหัวหยอง
อยากคืนมาหา
ฮะ หัวหยองท่านนี่ใส่ต้องลงผิวก่อนจ้ะ
ไกล อยากกลับไปคิดฮอดเจ้าแฮ
ป้าด มื้อแรงได้มาไล่หลายแท้อ๋อคือเป็นจั่งซั้น
ผู้ได้ขาเป็ด
<laughs>
ผู้ได้ขาเป็ดอยู่ไส ทางย่างไปเรื่อยๆ ฝั่งนี้นะคะ เยซาร่าก็มี อุ๊ยตอนนี้คนเริ่มหลายแล้วนะพี่น้อง ตอนนี้กำลังหนึ่งทุ่มนะครับ คนเริ่มมาแล้ว ไอคักไอแน่ น่ะอีนี่หน้าเหลื่อมอีกแล้ว อีตาเหลื่อมอีกแล้วทีนี้
แม่น้องไอ้หรือไง แม่ก็อีจังซี่
มาเปิดใส่เฮาเนาะ มาแล้ว
มาแล้ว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 มามาอีกแล้ว
อ่ามาแล้วค่ะ
ตาดู
อ้าว
อันนี้เป็นไอ้มีคน
ว้าย
หัวแห่
โป้อยู่ใส่
ไปด้วยกัน
โอ้ยสวัสดีค่ะ
เป็นบอ
สวัสดีค่ะ
โอ้ใครว่าไผ่
สวัสดีนะคะเด้อ ไปมาค่ะติดเทนก่อนค่ะ เทนติดตาสองสั่นก่อนค่ะไปทางไหนมาเนาะค่ะ
ไปทางคุณ
เอาคือแต่งหน้าแล้วนะ
ไปหาพระเอกมา
มันทำมันมันจะหลุด จากเราข่อยกับบรูมันอคติของข่อย
โอเคนะคะพี่น้อง เล็กๆน้อยๆนะ
แล้วจะเพิ่งทายจีหลังจากไปทายโดด
แม่น
เออเนาะ
จะว่าคนบ่เบิ่งแล้ว
เอ็มซีบอลลืมเขาเบิร์ดหรอบ่แม่
คือถอดย่ำเตยโอ้ย
จะว่าคนบ่เบิ่งแต่กี้คนเบิ่งหลายๆเนาะ
มาหาตะเกียวเนาะที่ได้เตยย่ำไหน
แต่กี้ต้องมีน้องใบเออมันเปิดคลิปตลอดเด้
น้องเออเป็นดาราของช่องนี้
<laughs> แต่กี้มันมีคนแย่งถ่ายไงแต่กี้มันไลฟ์สดเนาะมีแต่มีแต่เฮามีแต่ซุ่มเฮา
คิดหอดนาคิดหอดนาหาอย่างตัวตอนนี้ ตอนนี้อายุใส่อุ้ยคนกดไลค์พันกว่าแล้ว
โอเคนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่อง ฮาร์ทบีท นะครับพี่น้องสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขออีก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 